สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปอนด์สายลุยนะครับ หายไปนานครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ วันนี้เรามาดูรถไถ L4018 ไถสวนปลูกมันกันครับ ขับโดยจันนก เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยโอ้โอ้วางคาดได้ด้วยโอ้วางคาดได้ด้วย
ใส่แว่นทำไม
แพ้แสงแพ้แสง ช่วงนี้โดนแสงไม่ได้ เนี่ยวางคาดไปเลยครับ โอ้ดินหน้าฝนมันเปียกครับ
ไถข้างกันเลยเด้อ
ไว้ทางเลย
ครับไม่ต้องไว้นะ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ยูทูบเบอร์ครับพี่เล็กสายดันครับ
ไว้สามน้อย ยังไงก็ได้
เล็กสายดันสั่งงานอย่างเดียวเลยครับ โอ้ดินทรายหน้าฝนไถเข้าดีเลยครับ ใช้ได้เลย นี่แหละครับ หกผานนิ่มๆ ผานเบอร์22ครับ <coughs> ดินทรายหมูหมูเลยครับหมูหมูเลย หมูอุดๆเลยครับ นี่ครับการไถสวนของ L4018 ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ เสียงแน่นเลยครับ จอดเสร็จแล้ว ไม่มีดึงเลยดีไซน์ ขี้เมานี่เบี้ยวแล้วครับต้องตั้งใหม่ถึงจะขับนิ่มแต่ไม่ใช่หน้างาน ครับขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามปังปอนด์สายลุยนะครับ